คุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นต้องถามทุกท่านก่อนครับว่าคุ้นเคยกันหรือเปล่ากับคำว่างานฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับซึ่งต้องบอกว่าคำคำนี้หลายคนอาจจะเริ่มคุ้นเคยแต่ว่าหลายท่านอาจจะสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะหน้าที่ภารกิจต่างๆนะครับในส่วนของงานการฌาปนกิจสงเคราะห์นั้นเนี่ยดูแลโดยใครแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการช่วยให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยนะครับได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะทำให้คนรุ่นหลังหรือว่าคนที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยไม่เป็นภาระเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วนะครับวันนี้ได้มีโอกาสครับมาพูดคุยครับกับ ท่านหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าเป็นบุคคลสำคัญครับที่จะพาทุกคนครับไปทำความรู้จักสำหรับในเรื่องของงานการฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับว่าเราดูแลกันอย่างไรเราอยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุขในทุกครัวเรือนกันอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับท่านจตุพรโรจนพานิชครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอภิภู
ครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่วันนี้ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะครับมาพูดคุยในเรื่องประเด็นสำคัญนะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตท่านอย่างนี้ครับว่าอยากให้ท่านเล่าถึง บทบาทภารกิจของทางกรมสักนิดหนึ่งครับว่ากรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวของเรานั้นเนี่ยเราดูแลในส่วนไหนอย่างไรของพี่น้องประชาชนบ้างครับ
บทบาทของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะ กรมนี้เราเรียกสั้นๆว่าสคชื่อย่อนะคะ
สค ครับ
สตรีและครอบครัวนะคะ ก็เป็นกรมหนึ่งค่ะในกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ ตั้งแต่ทุกช่วงวัยนะคะตั้งแต่แรกเกิดเลยจนถึงเชิงตะกอนนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นภาพรวมเป็นร่มใหญ่นะคะพม.กระทรวงพม.เนี่ยเป็นร่มใหญ่ แล้วก็กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเนี่ยก็เป็นกรมหนึ่งนะคะที่อยู่ในภายใต้ร่มใหญ่ของกระทรวงพม.ค่ะ
ครับ
กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะ ชื่อกรมก็บอกอยู่แล้วเนาะเราทำงานนะคะเพื่อสตรีแล้วก็ครอบครัวเนาะเราอยากจะให้สตรีและครอบครัวไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะสร้างสังคมที่เป็นสังคมเสมอภาคด้วย เพราะฉะนั้นงานที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นมิติของการพัฒนาศักยภาพสตรี มิติของการพัฒนาศักยภาพครอบครัวไทยเนี่ยให้มีความเข้มแข็งแล้วมีความมั่นคง แล้วก็งานของเราเนี่ยรวมถึงการที่รณรงค์นะคะการไม่กระทำความรุนแรงในครอบครัวด้วย เราดูแลแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะ เราดูแลผู้ประสบปัญหาทางสังคมจากการค้าประเวณีด้วยนะคะ แล้วเราก็จะเป็นหน่วยงานหลักนะคะในการที่รณรงค์สร้างความตระหนักรู้ไม่ให้เกิดการเลือกปฏิบัตินะคะ ไม่เป็นธรรมระหว่างเพศนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญของเราค่ะ
หลักๆเราก็ดูครบทุก เรียกว่าเกี่ยวกับสถาบันครอบครัวโดยตรงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของกลุ่มสตรีด้วยแล้วก็เรื่องของการใช้ความรุนแรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
ครับแต่ว่าวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันครับท่านก็เกี่ยวกับเรื่องของงานการฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หลายท่านอาจจะคุ้นเคยแต่หลายท่านอาจจะสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ
อือฮึ ค่ะ
ในส่วนของ การเข้ามาดูแลตรงนี้ของทางสคเองเนี่ยเรา
ค่ะ
มีการดูแลแล้วก็ใช้กฎในเรื่องของการ บังคับใช้อย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวอย่างนี้ต้องขออนุญาตเรียนท่านอย่างนี้ครับว่าในส่วนของการขับเคลื่อนในส่วนของการเสริมสร้างสำหรับหลักประกันความมั่นคงของครอบครัวนะครับที่เรารู้จักกันก็คือเรื่องของภารกิจ
อ๋อค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
การฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับทางกรมเองนะครับได้เข้ามา
ค่ะ ค่ะ มีบทบาท
ผลักดันบทบาทอย่างไรบ้างครับ
ค่ะได้ค่ะก็เมื่อเรากล่าวถึงนะคะการเสริมสร้างหลักประกันของครอบครัวเนี่ยค่ะเราในเรื่องของการฌาปนกิจสงเคราะห์เนี่ยนะคะก่อนอื่นเราก็อยากจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างให้สถาบันครอบครัวไทยเนี่ยมีความเข้มแข็ง
ครับ
สามารถดูแลกันเองได้เมื่อเกิดการสูญเสียสมาชิกในครอบครัวนะคะคือเราเนี่ยการฌาปนกิจเนี่ยเป็นหลักประกันความมั่นคงเพื่อจะทำให้ทายาทหรือคนข้างหลังของเราเนี่ยค่ะสามารถที่จะประคับประคองชีวิตไปได้เมื่อเกิดการสูญเสียในครอบครัวนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเงินสงเคราะห์นะคะที่สามารถใช้ในการตั้งหลักชีวิตได้ด้วยเมื่อสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปนะคะถามว่ากรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องได้อย่างไรนะคะเราเนี่ยมีบทบาทนะคะทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนกลางค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ตามพระราชบัญญัตินะคะการฌาปนกิจสงเคราะห์ปีพุทธศักราช 2545 นะคะบทบาทในทะเบียนกลางเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ที่จะกำกับดูแลในภาพรวมนะคะของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ทั่วประเทศนะคะ
ครับ
ทำหน้าที่นะคะในการแต่งตั้งนายทะเบียนประจำท้องที่นะคะทำหน้าที่ในการจดทะเบียนจัดตั้งหรือแม้แต่เลิกสมาคมฌาปนกิจนะคะ
ครับ
ในราชกิจจานุเบกษาด้วยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยในแบบบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะรายได้ทะเบียนสมาชิกสมาคมเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ที่กำหนดแบบฟอร์มกลางนะคะสำหรับที่ใช้
ครับ
แล้วก็หากจะมีกรณีที่แบบมีข้อโต้แย้งนะคะก็ในทะเบียนกลางเนี่ยจะเป็นทำหน้าที่เป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาดนะคะข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้นรวมถึงหากมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่นอกเหนือประกาศพม.กำหนดไว้เนี่ยค่ะ
ครับ
ในทะเบียนกลางก็จะเป็นผู้พิจารณาว่าเหมาะสมแล้วก็ใช้จ่ายได้หรือไม่
ท่านครับแล้วปัจจุบันนี้ครับทางกรมเองนะครับได้
ค่ะ
มีการขับเคลื่อนอย่างไรบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มสมาชิกเห็นว่าเราแบ่งเป็นของทาง
อืม ค่ะ
ภาครัฐแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
ตอนนี้สมาชิกเรามีประมาณเท่าไหร่แล้วครับท่าน
โอ้สมาชิกตอนนี้นะคะรวมทั้ง2ประเภทเนี่ยนะคะเรามี 10.5 ล้านคนนะคะ
อืม
จะแบ่งเป็น2ลักษณะอย่างที่คุณหนึ่งนะคะได้กล่าวไว้ก็คือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการฌาปนกิจสงเคราะห์ของภาครัฐ
ครับ ภาครัฐ
นะคะภาครัฐก็คือหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจนะคะหรือองค์กรนะคะที่เหมือนมารวมตัวกันแล้วถือว่าเนี้ยเป็นเสมือนเป็นสวัสดิการของข้าราชการของเจ้าหน้าที่ในองค์กรนั้นนะคะมีจำนวนทั้งสิ้น
ครับผม
80 แห่งสมาชิกเนี่ยประมาณ 3.5 ล้านคนค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะที่รวมกันจะเป็น 10.5 อีก 7 ล้านเนี่ยเป็นสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์จำนวนมากเลยนะคะหลักพัน
สุดท้ายครับท่านอยากให้ท่านได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนครับที่
ค่ะ ค่ะ
กำลัง สนใจอยากจะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกในสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ครับว่าจะเข้าไปในช่องทางไหนบ้างหรือว่าจะติดต่อในส่วนของพื้นที่ที่เราอยู่ได้อย่างไรบ้างครับเชิญครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะก็ สำหรับประชาชนที่สนใจนะคะจะสมัครเข้ามานะคะเป็นสมาชิกนะคะแล้วก็ต้องการที่จะ ร่วมเป็นส่วนร่วมในการสร้างหลักประกันที่เข้มแข็งให้ครอบครัวนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้มาศึกษาข้อมูลนะคะได้ทั้งในเพจของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะรวมถึงเพจการติดต่อข้อมูลข่าวสารภาครัฐนะคะ www.info.go.th ด้วยนะคะหลักในการพิจารณานะคะที่อยากจะฝากไว้นะคะว่าก่อนที่เรามาศึกษาข้อมูลก่อนนะคะให้เข้าใจนะคะถ้าไม่เข้าใจก็โทรมาถามเจ้าหน้าที่เราได้ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อตัดสินใจจะเข้าเป็นสมาชิกแล้วค่ะเราต้องดูอะไรบ้างอยากจะฝากไว้นะคะหลัก3ต่อนะคะต่อแรกนะคะก็ให้ตรวจสอบก่อนนะคะว่า มีการจัดตั้งนะคะมีการจดทะเบียนที่ถูกต้องมีสถานที่ตั้งเป็นหลักแหล่งชัดเจนติดต่อได้นะคะเพราะว่าถ้าหากไม่จดทะเบียนให้ถูกต้องแล้วเนี่ยจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย
ครับ
แล้วก็อาจจะถูกแบบเสี่ยงเนาะเราก็เหมือนเสี่ยงต่อการถูกหลอกลวงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี้เป็นสิ่งแรกเลยที่เราอยากจะย้ำเตือนนะคะแล้วก็ในส่วนต่อที่2ค่ะเรื่องการตรวจสอบสิทธิ์นะคะแล้วก็หน้าที่ด้วยนะคะเพราะว่า เราต้องหมั่นตรวจสอบเรื่องการจ่ายเงินสงเคราะห์
ครับ
ของตนเองให้สม่ำเสมออย่าขาดส่งไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะส่งผลให้ พ้นสภาพสมาชิกไปแล้วก็อาจจะต้องตรวจสอบด้วยว่าผู้รับเงินสงเคราะห์ที่เราระบุไว้เนี่ยค่ะเรามีเจตนารมณ์จะให้ท่านไหนนะคะทายาทท่านไหนเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดมาภายหลังได้ด้วยนะคะต่อที่3นะคะคุณหนึ่งที่พี่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าเรื่องการติดตามการดำเนินงานของสมาคม
ครับ ครับผม
เนาะสมาคมเนี่ยเขาต้องมีประชุมใหญ่ประจำปีเนาะเป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเนี่ย เราเนี่ยอยากจะให้สมาชิกทุกคนเมื่อเป็นสมาชิกแล้วค่ะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยเพราะมันจะเป็นเขาเรียกเราก็จะเปิดโอกาสให้เราได้ตรวจสอบการดำเนินงานของสมาคมฌาปนกิจนะคะว่ามีการดำเนินงานที่ถูกกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะคะอันนี้ก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนอย่างที่บอกเนาะมามีส่วนร่วมนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการตรวจสอบการบริหารงานให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็ยุติธรรมนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะเราก็อยากจะให้ทุกท่านค่ะในทุกรุ่นทุกวัยเลยนะคะเป็นการทำงาน
ครับ
ของทุกสมาชิกในครัวเรือนนะคะทุกคนเลยทุกคนสามารถนะคะสมัครเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างหลักประกันของครอบครัวที่เข้มแข็งได้ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ฝากไว้นะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะเข้าไปตามช่องทางที่ท่านได้แนะนำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับวันนี้ต้องกล่าวขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับท่านจตุพรโรจนพานิชเป็นอย่างสูงขอบพระคุณท่านครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณอภิภูค่ะ